นะหายไปหลายวันนะ พาพระไปธรรมยาตรามา ไปแดดเผาไปนอนหนาวเล่นๆอุณหภูมิลดลงนะ ในตัวเมืองเองก็เย็นลงนะเสียงอาตมาเพี้ยนอีกแล้วนะ <laughs> ลงมาจากเขาที่ไรเพี้ยนทุกทีนะ บ่งบอกถึงสุขภาพที่ ย่ำแย่นะ ที่จริงก็ทำมาหลายปีแล้วนะทำมา 20-30 ปีแล้วมั้งเนี่ย นะ พาพระไปเดินป่ากันไปนอนอยู่ในป่าไปภาวนาอยู่ในป่า จนไม่มีป่าจะให้เดินอยู่แล้วตอนนี้นะ วันนี้กลับมาก็ได้ยินข่าวดีมาทาง แอดมินของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม นะแจ้งมาว่าอาจารย์เบียร์จะเดินทางมาบรรยายธรรมที่วัดวังหิน วันที่2 กุมภาพันธ์นะวันที่1 กุมภาพันธ์ก็มี ปีหน้านะวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 นะ ก็ทำบุญอุทิศให้บรรพชน แจกทุนการศึกษาแก่เด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ยมพลทั้งโรงเรียน มีทอดประปาโซลาร์เซลล์นะ ในวันที่2ก็วันอาทิตย์นะ ก็อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมมาบรรยายธรรม ที่วัดวังหินอันนี้ก็แจ้งข่าวให้โยมทราบก่อนนะ แต่ก็อย่าลืมว่าเรามีคอร์ส ยาวๆนะแต่วันที่28 ธันวาคมนี้นะ ข้ามปีจนถึงวันที่1 มกราคม นะคอร์สแค่รู้3แล้วก็มีสวดมนต์ข้ามปีกัน อันใครที่จะมาภาวนายาวๆก็มากันในช่วงปีใหม่นี้นะ ผลงานของวัดก็ ที่จริงตอนนี้โบชัวออกมาเรียบร้อยแล้วนะปฏิทินพิมพ์ออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวพอช่วงสวดมนต์ข้ามปีก็จะแจกปฏิทินให้กับโยม นะโยมเอาปฏิทินไปห้อยที่บ้านก็จะเห็นทั้งหมดแล้วว่าตลอดทั้งปีแต่ละเดือนนะมีที่วัดมีกิจกรรมอะไรบ้าง นะก็จะได้ ง่ายขึ้นนะ จะได้ไม่ต้องถามกันบ่อยว่า เดือนนี้มีคอร์สเมื่อไรเดือนนี้มีปฏิบัติธรรมไหมอะไรเนี่ยซึ่งบางทีก็ นะแจกไปแล้วโยมก็ ไม่ค่อยจะอ่านกันนะโบชัวนะเลยทำทั้งโบชัวทำทั้งปฏิทินออกมานะ ก็น่าจะดูได้ง่ายขึ้นนะ ก็อยากให้โยมได้ปฏิบัติกันนะ ได้ฝึกจิตตัวเองนะจะนับถือศาสนาไหนก็ช่างไม่ได้สำคัญหรอกนะ หรือไม่นับถือศาสนาอะไรเลยก็ได้นะปฏิบัติได้ทั้งนั้นเรื่องของการภาวนาเพราะมันเป็นเรื่องสากล นะสากลยังไงก็ จะศาสนาไหนก็ทุกข์เหมือนกันทั้งนั้นแหละ นะเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันนะไม่มีอะไรแตกต่าง ทำไมถึงต้องเชิญคนโน้นคนนี้มาบรรยายธรรมอะไรที่วัด ก็แค่สร้างทางเลือกให้กับโยมนะ ไม่ใช่บ้าตามกระแสหรอกนะ เพราะว่าทุกปีก็เชิญโยมมั่งเชิญนิมนต์พระมั่งครูบาอาจารย์ในหลายๆสายมาบรรยายธรรมที่วัดอยู่แล้ว นะ ทีนี้ก็เห็นว่า แนวทางของอาจารย์เบียร์เนี่ยมันตรงกับที่อาตมาทำมาตลอดก็คือพยายามที่จะ บอกให้โยมเลิกงมงายไร้สาระกับเรื่องภายนอกหันมาใส่ใจสนใจ ฝึกจิตตัวเอง ลูกศิษย์วัดวังหินนี่มีทั้งคริสต์ทั้งอิสลาม ไม่ใช่จะมีเฉพาะพุทธนะ มีทุกเพศทุกวัยนะเด็กเล็กเด็กน้อยมาปฏิบัติกันนะไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วเดี๋ยวนี้นะ แล้วหลายคนก็ ตอนนี้ออกไปช่วยกันทำงานแล้วนะ อย่างเช่นตอนนี้ก็จะเห็นมี ช่อง TikTok ของคุณพระสายใจเบิกบานซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดวังหินนะ ไปทำช่อง พูดถึงเรื่องของการภาวนาโดยตรง แล้วก็มีคนตามฟังกันเยอะตอนนี้นะ ก็แนะนำดีนะมีคนสนใจตาม ถามไถ่อะไรคำถามที่เกี่ยวเรื่องการภาวนาเนี่ยคนก็ตามฟังกันเยอะอยู่ นะโยมก็ลองไปฟังดู นะสไตล์ฆราวาสวัยรุ่นที่เขาปฏิบัติธรรมกันแล้ว เขาทำได้ยังไงอย่างเงี้ยต้น นะเขามีวิธีการวางใจอะไรยังไงอย่างเงี้ย นะก็จะได้เข้าใจบางทีฟังพระก็ยากเกินนะวิถีชีวิตของพระกับวิถีชีวิตของฆราวาสบางทีก็ต่างกัน นี่พอเราได้ ฟังบ่อยๆมีสุตตะนะภาษาพระนะก็คือมี การศึกษาเกี่ยวเรื่องของศัพท์แสงทางธรรมะอยู่บ่อยๆมันจะค่อยๆเข้าใจขึ้นมาเอง นะตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่เห็นประโยชน์ จะมีไปทำไมจะปฏิบัติเพื่ออะไรจะฝึกจิตเพื่ออะไรเนี่ย นะก็แล้วแต่ ยถากรรมของใครของมันนะแต่ว่า นะอาตมาเชื่อด้วยใจตัวเอง 100% เนี่ยแหละว่า การภาวนานั้นมีผล นะต่อชีวิตของเราจริงๆนะ สมัยก่อนอาตมาก็เหมือนกับโยมนั่นแหละคิดว่า มรรคผลนิพพานไม่มีอยู่แล้ว นะ แค่เป็นเรื่องของอุดมคติทางพุทธศาสนาอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะ ผู้คนที่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรไม่มีอยู่แล้วนะเมื่อก่อนคิดอย่างนั้น นะเมื่อก่อนเรียนนะ เรียนบาลีเรียนอภิธรรมเรียนนักธรรมเรียนมหาวิทยาลัยสงฆ์ เรียนมาหมดเลยที่เขาสอนกันอยู่เนี่ยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรามีความรู้ทางพุทธศาสนาไปแนะนำสั่งสอนคนอื่นเขาได้ แต่เรื่องมรรคผลนิพพานนี่ไม่ได้มีอยู่ในใจเลยไม่เชื่อว่ามันจะ มีอยู่หมดน่าจะหมดยุคสมัยไปแล้วนะ ปลายพุทธันดรค่อนพุทธกาลไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า พอได้ลงมือฝึกจริงๆได้เข้าใจว่าท้อแท้ได้จริงแล้วมรรคผลนิพพาน เป็นสิ่งที่ทันสมัยอยู่เสมอนะแล้วทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ตราบใดที่เรายังมีความทุกข์ที่เป็นสากลอยู่นะ ตราบใดที่เรายังต้องเกิดแก่เจ็บตายกันอยู่ตราบใดที่เรายังต้องอกหักผิดหวัง นะไม่สมปรารถนาอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคนทั้งโลกก็เป็นเหมือนกันหมาแมวก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะคนนะ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ ว่าความทุกข์เป็นสากลเพราะในการดับทุกข์มันก็เป็นสากลด้วย นะมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะชาวพุทธเท่านั้นทุกคนสามารถ ฝึกฝนตัวเองได้ทีนี้ถ้าเรามองในมุมว่า ความรู้ในการของการเจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้โบราณมีมาตั้งแต่สมัยยุคอินเดียโบราณแล้วก่อนที่พระเจ้าจะตรัสรู้ได้ซ้ำไป นะสมัยก่อนนั้นมีการเจริญสมถกรรมฐานกันมาฝึกจิตให้สงบเนี่ยนะ ฤาษีชีไพรเขาอยู่ตามดงตามป่ากันนะ ลัทธิศาสนาในอินเดียมีเป็นร้อยๆลัทธินะ เพราะฉะนั้นก็มีอยู่หลายกลุ่มหลายท่านที่ท่านฝึกอย่างเงี้ยมาแม้กระทั่งพระโพธิสัตว์เองพระเจ้าของเราก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ไปฝึกกับอาราธดาบสอุทกดาบสฝึกเรื่องอะไร ก็ฝึกเรื่องของสมถกรรมฐานนะ แต่พอฝึกแล้วเห็นว่าเอ๊ะนี่ยังไม่ใช่ทาง ที่จริงก็ทางนั่นแหละนะเพราะอะไรเพราะสมถกรรมฐานที่พระเจ้าที่พระโพธิสัตว์ท่านได้มานะในยุคนั้นนะท่านในสำนวนบาลีท่านเรียกว่าพระมหาสัตว์ พระมหาสัตว์ได้มาคืออะไรก็คือ รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ นะ รวมเรียกกันว่าสมาบัติ8เนี่ยนะ ท่านก็ได้มาที่จริงเราก็ได้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วถ้าเราศึกษา ในพุทธประวัติหรือในศึกษาในพระไตรปิฎกก็จะเห็นว่าพระองค์ได้มาหลายภพหลายชาติแล้ว นะแล้วก็ เมื่อเคยปฏิบัติอย่างนั้นมันก็ เดินย้อนกลับไปรอยเดิมนั่นแหละนะที่เคยฝึกเคย มีปฏิปทาทางจิตมาอย่างนั้นนะนี่พอฝึกเมื่อไม่นานนักก็สามารถบรรลุ ถึงสมาบัติ8นั้นได้อีกเนี่ยจนครูบาอาจารย์ประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไม บรรลุเร็วเหลือเกินทำไมได้สมาบัติ8เร็วเหลือเกินจนกระทั่งชวนให้เป็นครูบาอาจารย์สอนอยู่ในสำนัก นะแต่พระองค์เห็นว่านี่ยังไม่ทางไม่ใช่ทางที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้ พูดยังไงคือมันเป็นทางแต่ยังไม่ใช่เป้าหมาย แค่นั้นเองเป็นทางนะเพราะว่าตัวสมาบัติทั้ง8นั้น หรือตัวฌาน รูปฌาน อรูปฌานที่ได้มานั้นก็เป็นเรื่องของสัมมาสมาธิ นะเป็นเรื่องของสัมมาสมาธิ แต่ว่ามันยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงที่จะทำให้พ้นทุกข์ได้พระองค์จึงแสวงหาต่อจนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าถามว่า แล้วในตอนนั้นน่ะมีพุทธศาสนาอยู่หรือยัง ยังไม่มีเลย นะ แสดงว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงค้นพบอะไรค้นพบสิ่งที่เป็นสากล นะก่อนหน้านั้นไม่ได้มีพุทธศาสนาอยู่ นะค้นพบอะไรค้นพบว่าทุกข์คืออะไรจะดับทุกข์ได้ยังไง อะไรคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ นะและไอ้คำว่าดับทุกข์ดับทุกข์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร นะหรือนิโรธนิพพานวิโมกข์วิมุตติอะไรที่คนยุคนั้นเขาเรียกชื่อกันเนี่ยมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ย จากนั้นพอ ค้นพบ เป้าหมายนั้นได้แล้วจึงมาแสดงธรรมมาเผยแผ่ธรรม นั้นสิ่งที่ นะพระเจ้าที่เราเรียกกันที่จริงชื่อพระเจ้ามีเยอะมากนะ แต่สิ่งที่เราคุ้นหูกันคือพระพุทธเจ้าพระเจ้า มาจากคำว่าพุทธะพุทธะนะ เมื่อมีคนมาถามว่า ทำไมผิวพรรณของท่านผ่องใสเหลือเกิน ใบหน้าสดใสเหลือเกินท่านเป็นลูกศิษย์ใครใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน นะพระเจ้าก็บอกก็ตรัสบอกว่าเราไม่มีใครเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะเราตรัสรู้ชอบได้ด้วย ตนเองหรือเวลามีใครมาถามว่า ท่านเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา หรือเป็นพรหมทำไมผิวพรรณผุดผ่องเหลือเกินถ้าพูดภาษายุคนี้ก็น่าจะบอกว่าทำไมมีออร่าเหลือเกินอะไรเงี้ย นะ พระเจ้าก็บอกว่าพระองค์เองไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้เป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นพรหม ไม่ได้เป็นสัตว์ชนิดไหน นะ เพราะในความรู้สึกของพระองค์เองในขณะนั้นคือ มันไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรอีกต่อไปแล้ว นะแล้วพระเจ้าตรัสสรุปว่าจงเรียกเราว่าพุทธะเถิดพุทธะแปลว่าอะไรแปลว่าผู้รู้รู้อะไรรู้ว่าจะดับทุกข์ได้ยังไงแค่นั้นเอง ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยก็แปลว่าทุกคนมันสามารถที่จะหาทางดับทุกข์ให้กับตัวเองได้นะ แล้วเราโชคดีอย่างหนึ่งก็คือพระเจ้าทรงชี้ทางไว้แล้วเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเราเองอะนะ ปัญหาของเราก็คือ ตอนนี้ ไม่ใช่แค่พระเจ้าชี้ทางคนชี้ทางเยอะจัดนะ ครูบาอาจารย์เยอะเกินไป หลากหลายวิธีการจนกระทั่งสับสนไปหมดนะไม่รู้จะเอาอะไรแน่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายก็ นะ เชียร์ครูบาอาจารย์ตัวเองเลยลองไปอ่านดูนะ เชียร์ครูบาอาจารย์ตัวเองทั้งนั้นแหละนะปฏิบัติสายนี้ต้องจะถูกปฏิบัติสายโน้นไม่ใช่อะไรเงี้ย นะต้องพุทธวจนะเท่านั้นถ้าไม่ใช่พุทธวจนะไม่ใช่อะไรเงี้ย คือฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ตลกดี นะทีนี้ถ้าเราปฏิบัติ จนถึงจุดที่ หาทางของตัวเองเจอแล้วเนี่ยดับทุกข์ให้ตัวเองได้แล้วเนี่ย มันจะเลิกมาพูดกันเรื่องพวกนี้ไร้สาระที่จะมาถกเถียงกันว่าใครสอนผิดใครสอนถูกสำนักไหนดีกว่าสำนักไหนอะไรพวกนี้ นะเพราะรู้เองว่าแท้จริงแล้วจะปฏิบัติแบบไหนก็ล้วนแล้วแต่ นะ สามารถที่จะไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้ทั้งนั้นนะก็คือ นะสู่ความดับทุกข์ได้เหมือนกันหมดเลย นะเพราะฉะนั้นเราเองก็เป็นพุทธะได้ นะเราเองก็เป็นผู้รู้ได้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ นะเพราะฉะนั้นสำนวนในพระไตรปิฎกมีชื่อเรียกเยอะแยะนะพระตถาคตพระสุคต นะพระสัมมาสัมพุทธะ พระชินสีอะไรพวกนี้ นะ มากมายมีเป็นร้อยๆชื่อนะสมญานามของพระเจ้าเนี่ยมีเป็นร้อยๆชื่อ นะพระศาสดาอะไรเงี้ยนะ ที่เรา คุ้นหูคุ้นตากันนะ แต่ละชื่อก็มีความหมายที่แตกต่างกันไปบ่งบอกถึง นะสภาวะลักษณะของพระเจ้านะที่พระองค์ทรงประพฤติปฏิบัติมาและแนะนำสั่งสอนพวกเรา วันเราเองก็เป็นอย่างนั้นได้พระเจ้าก็เป็นมนุษย์ธรรมดาเดินดินกินข้าวเหมือนกันนี่แหละนะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นมานะอาจจะใช้เวลายาวนานหน่อยเสียสงไขยแสนกัปนะจนกระทั่งบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ด้วยความปรารถนาแรงกล้าว่าสักวันหนึ่งจะนำเวไนยสัตว์ เวไนยสัตว์คือผู้ที่ตัวเองจะแนะนำได้นะเวไนยหรือวินัยนะมาจากศัพท์เดียวกัน วินยะวินัยเนี่ยแปลว่านำไปวิเศษนำไปดีกว่าเดิม นะเวไนยสัตว์คือ สัตว์ที่จะแนะนำได้แนะนำให้ดีกว่าเดิมได้อะไรเงี้ยนะ เพราะอะไรเพราะว่าผู้เจ้าเองไม่สามารถที่จะแนะนำได้ทุกคนหรอกเพราะบางคนก็ บอกก็ไม่เอานะพูดก็ไม่รู้เรื่องเงี้ยนะ ก็ไม่พระเจ้าก็ไม่เสียเวลาสอนนะ เพราะฉะนั้นใครที่แนะนำได้พระองค์ก็แนะนำ นะทีนี้คำสอนของพระเจ้าเนี่ยยังเหลืออยู่ นะยังมีอยู่จนบัดนี้อย่างน้อยก็ปรากฏในพระไตรปิฎก อย่างน้อยครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็สืบทอดกันมาจนถึงวันนี้ แนะนำสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหากันมาเยอะแยะมากมาย นะแล้วแต่ว่านะ ใครจะเหมาะสมกับวิธีการปฏิบัติแบบไหนหรือชอบใจในคำสอนของครูบาอาจารย์ท่านไหน นะ ท่านโยมอย่าลืมว่า คำสอนที่มันอาจจะดูแค่แตกต่างกันไปไม่ได้ประหลาดอะไรหรอก นะถ้าเราไป ดูในสิ่งที่พระเจ้าสอนในที่ปรากฏในพระไตรปิฎกเห็นว่า พอเวลาผ่านไป120ปีหลังจากที่พระเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเนี่ย พุทธศาสนาแตกออกเป็นถึง18นิกาย นิกายหรือ แปลว่าหมู่แปลว่าพวกนั่นแหละ แตกแยกไปเป็นถึง18พวก18กลุ่มที่มีวิธีการสอนที่แตกต่างกันไปบางกลุ่มก็เชื่อว่า พุทธเจ้านิพพานไปแล้วก็ มาทรงอุบัติใหม่ได้พระอรหันต์นิพพานไปแล้วก็เกิดใหม่ได้อะไรพวกนี้ความเชื่ออะไรพวกนี้ซึ่งก็จะเป็นความเชื่อปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปแต่ตัวหลักการจริงๆนะอันเดียวกัน นะ ก็คือ ใช้หลักอริยสัจเหมือนกันใช้หลักมรรคมีองค์8เหมือนกันอะไรเงี้ย นะคือถ้าไม่ใช่หลักพวกนี้ก็ไม่ต้องมาคุยกันแล้วใช้หลักสติปัฏฐาน4เหมือนกันอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่ได้สอนในแนวนี้ก็แปลว่าไม่ได้สอนตามแนวทางของพระเจ้าก็แค่นั้นแหละนะเราก็จับหลักเงี้ยเอาไว้ แค่นั้นเองแต่นี่เทคนิคการสอนของครูบาอาจารย์แต่ละองค์อ่ะ ไปดูท้องพองยุบภาวนาพุทโธดูอานาปานสติให้เคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่ที่ครูบาอาจารย์นั้นสอนไว้แตกต่างกันไปอันนั้นมันแค่เรื่องปลีกย่อย นะส่วนหลักการที่แท้จริงก็จับหลักตามที่พระเจ้าสอนก็คือเรื่องของสติปัฏฐาน เรื่องของอริยมรรคเรื่องของโพชฌงค์ นะอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งเป็นหลักการภาวนา เราก็ไปฝึกตัวเองเอา จนในที่สุดเราก็จะหาวิธีการเฉพาะของตัวเองที่เหมาะสมกับตัวเองได้ นะแล้วมันก็จะค่อยมีความมั่นใจเกิดขึ้น มีความ มั่นใจในสิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้ว่าธรรมะที่พระเจ้าทรงแนะนำเอาไว้นั้นสามารถดับทุกข์ได้จริงๆเนี่ยนะ ก็จะได้เลิกมานั่งถกเถียงกันใครสอนผิดใครสอนถูก นะ เวลาจะมาเห็นตอนนี้ข่าวพระออกมาโต้แย้งกับ อาจารย์เบียร์เยอะแยะไปหมดนะไม่ได้เข้าข้างอาจารย์เบียร์หรอกอาจารย์แต่ว่า ก็ยังเห็นประโยชน์ว่า อย่างน้อยก็ทำให้คนตื่นธรรมขึ้นมาอย่างที่ฉายาเขาอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมตื่นขึ้นมาที่จะสนใจ หันมาฝึกฝนเพราะมีความรู้สึกว่า ฟังพระแล้วไม่รู้เรื่อง นะฟังพระแล้วไม่เข้าใจฟังอาจารย์เบียร์เข้าใจง่ายกว่า นะก็ซึ่งเป็นเรื่องดีนะมองงั้นนะซึ่งเป็นเรื่องดีดีกว่ามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ด่าว่าเสียหายไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะ แต่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาก็กลายเป็นการมาทะเลาะเบาะแว้งกันเอง ใน คนใน ศาสนิกของพุทธศาสนาของเราอย่างเงี้ยนะซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไร ก็ช่วยกันอะไรผิดก็ชี้บอกด้วยเมตตา เมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นประโยชน์นะต่อพุทธศาสนาแล้วก็ต่อการที่เราจะได้ฝึกฝนตัวเอง ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าพุทธศาสนานี่จะต้องวิเศษวิโสกว่าศาสนาอื่นจะต้องเอาชนะศาสนาอื่นไม่ใช่ นะในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะเป็นคนเมืองพุทธเนี่ยนะ เรานับถือพุทธศาสนากันอย่างน้อย 90% นะในประเทศเนี้ยนะ มันถ้ามีคนรู้จักการเจริญภาวนาสัก 20% เนี่ยอาตมาว่า พุทธศาสนาก็จะเจริญก้าวหน้ายิ่งกว่านี้เยอะนะตอนนี้สัก 5% ถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยคนไทยตั้ง60กว่าล้านคนเนี่ยนะ ภาวนาสัก 5% ถึงไหมนี่น่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำไปมั้ง นะอย่างมากแค่ฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระใส่บาตรถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอะไรเรื่อยเปื่อยจนไม่รู้นับถืออะไรกันแน่ตอนนี้นะเปะปะสับสนให้หมด มันเวลามีคนมาพูดตรงๆเคาะแรงๆหน่อยบางคนก็เกิดไม่ชอบขึ้นมานี่ก็เป็นเรื่องปกตินะ แต่ที่พระเองท่านก็ไม่ได้พูดแรงขนาดนั้น บางทีก็ไม่อยากจะตีกันเอง นะ มันก็ได้แต่บอกว่าอันนี้เราสอนอย่างนี้นะเราแนะแบบนี้ยิ่งอาตมาก็พูดเรื่องพวกนี้มาเยอะแล้วแต่มันไม่แรงเหมือนที่อาจารย์เบียร์พูด นะพอไม่แรงก็เลยไม่ค่อยมีใครมาดีเบตด้วย <laughs> แล้วก็ไม่ได้อยากจะดีเบตกับใครด้วยเป็นอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ฝึกตัวเองนะ มาฝึกตัวเองฝึกฝนตัวเองนะจากการฟังการลงมือฝึก นะแล้วก็เวลามีครูบาอาจารย์มานิมนต์มานะก็กว่าจะเชิญได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้อง ใช้พลังงานเยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะฉะนั้นมาเชิญมาแล้วก็มาฟังกันอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวโยมเองนั่นแหละนะพระก็ไม่ได้อะไรจากโยมหรอกนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรเย็นกัน